ฝีมือนุ่น
เห็นทางไหลตรงนี้
ฝีมือนุ่นพี่น้อง
โอเค
นี่นี่พี่เดือดหน่อย
เกือบขีบเก่าๆกางเกงขาดเขาเสื้อแถมน้ำปุ๋ย หน้าบอกปุยลุยออกทางผู้ให้โปรไฟล์บ้านบ้าน
หาพี่
กอดจุดมาสามจบกสอน ภาพจำแม่พ่อ
แม่กำลังเล่นน้ำกันนี่ละเอาประมวลกลุ่มน้ำกัน
ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮัก ได้มีที่พึ่งที่พา มีชีวิตดีกว่านี้
เดี๋ยวถ่ายถ่ายถ่ายเป็นภาพนิ่งเพราะว่าจะส่งให้กัน กำลังจะเริ่ม เป็นยังเป็นยังเขาหลังไปอยู่เขาผูกเสือกไปอยู่หรอ
ถาม พี่มีเรื่องจะถาม
อีหยังหรอ
ไอ้รอบ่
เขาเลย
ทางมันยังก็ได้มา
ไอ้รอบ่
ก็คือเก่าอ่ะ
ขี่ป่ะ
ดูหลายๆคนทำหน้าก่อน
โอ้โห
ยังเห็นงานเงียบใหญ่โอ้มือนี่นักโอ้ยบอกว่าพี่น้ำเพชรหาบ่บมวนเป็นแบบบ่บมวนปกติเป็นเรื่องปกติที่แบบว่า เป็นคนบ่บมวนอีหลีแต่ว่าพยายามบ่บมวน
จังจังสันกะ
น้ององค์อิงน้องไดมอนด์
ครับจังสันกะพี่น้ำเพชรครับเดมอนรอบ่
ทุกคนอยู่ในโพสได้ก็ตรงถามพี่ได้มันตรงถามที่ไรสุดตลอด
แต่แต่แต่เธอเวทีเธอรอแห้งเด่นอันอันขึ้นกับปอยชาเลยดี
อ๋อแต่แต่จะภาพตอนนี้นะครับ
นะ
งาม องค์อิงเป็นโรจนะน้ำไอายบ่อิง
เป็น
อาสุดได้ผู้สาวไม่จอย อีหลาน้อยเลยบอกเลือกเขาสาอาย
เอมมี่ไหนเจ้าของสิเป็นนางเอกมันบ่
เออ
คนเป็นน้ำเขาสรวาสนานางเอก
เออ
ต้องบอกว่าโจเขียนเบอร์ไอเขียนเนี่ยเขียนนั่น
พอได้เป็นดอกวาสนานางเอกนั่นว่าสั่น
เป็น
มาฟังลูกสาวเจ้าเบาดู บ่ได้เป็นบ่มีวาสนาได้เป็นดอกนางเอกนะว่า
แม่มันเยอะไปปะนี่แม่พ่อใหญ่โจจะได้กินไป
เพิ่นองค์อีโจมาได้ก่อน
กินแล้ว
โจมาได้ก่อน
แต่เขาบ่มีวาสนาเป็นนางเอกน้ำเขาดอก
เรียกน้องสายกะดิกะนางเอกอยู่แล้ว
ปานใดน้ออายสิขอและอายสิแต่งถ้าเรื่องใดเอาตะเกียงอยู่แต่งซ้อน มีความสุขหันมา
อืม
มือได้แม่สิเหี่ยวนอนมาดูไทย
ขอบคุณนะครับมาถึงมาแล้วชาวคณะมา ปิดกองแล้วจ้า
เกือบขีบเก่าๆกางเกงขาดเขาเสื้อแถมน้ำปุ๋ย หน้าบอกปุยลุยออกทางผู้ให้โปรไฟล์บ้านบ้าน